สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องพ่อบ้านสุดเก๋า เริ่มเรื่องมาที่มิกุกับฮิมาวริที่กำลังพูดถึงร้านคาเฟ่ขนมหวานที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้ ว่ามันทั้งอร่อยนุ่มและละมุนมากๆทำให้ทัตสึเริ่มสนใจร้านนี้ขึ้นมาวันต่อมา สมาคมแม่บ้านก็พูดถึงร้านคาเฟ่ขนมหวานที่เป็นตัวการทำให้ร้านอื่นๆขายไม่ได้จนเจ๊งไป พวกนี้ถูกเรียกกันว่าแก๊งขนมหวาน ยูคาริที่ฟังอยู่ก็เครียดและเศร้าที่ร้านของเธอนั้นไม่มีคนเข้ามาเลย มาสามันก็เลยอาสามาสอดแนมดูร้านคาเฟ่ที่คนพูดถึงกัน พอมาถึงร้าน มาสามันก็ได้มาเจอกับทัตสึที่มาแอบดูร้านคาเฟ่นี้เหมือนกัน มาสามันก็ให้ทัตสึช่วยออกตัวไล่พนักงานร้านนี้ออกไป แต่พนักงานคาเฟ่ก็ท้าทายว่าไล่ได้ก็ลองดู สุดท้ายทัตสึกับมาสาก็กลับมาที่บ้านเพื่อลองทำขนม สักพักป้าฮิบาริก็มาที่บ้าน และเล่าเรื่องราวของพวกสาวคาเฟ่ขนมหวานที่กำลังทำแผนการให้ร้านอื่นอยู่ไม่ได้ แถมป้าฮิบาริยังพูดต่ออีกว่า พวกนี้มันต้องเกี่ยวข้องกับยากุซ่าแน่ๆ เพราะอาจจะติดสินบนอยู่ ทัตสึมันก็เลยออกตัวว่าเดี๋ยวผมจะจัดการเอง ขนมหวานมันก็ต้องสู้ด้วยขนมหวานวันต่อมาทัตสึกับพวกก็ได้ขอเจ้าของร้านกาแฟเปิดร้านขนมหวานเพื่อที่จะแย่งลูกค้า และดูเหมือนว่าจะขายดีมากๆจนลูกค้าเต็มร้านเลย แต่ก็อยู่ได้ไม่นานเพราะเจ้าของร้านดันหัวร้อนใส่ลูกค้าทำให้คนหายไปจนหมด ตัดภาพมาที่ประธานแม่บ้าน เธอก็ได้พาทัตสึมาที่สำนักงานแม่บ้าน เพื่อประชุมกับพวกแม่บ้านจากเขตต่างๆ ให้ช่วยกันเปิดร้านขนมให้ทัตสึเพื่อสู้กับแก๊งขนมหวาน ประธานแม่บ้านคนหนึ่งที่เป็นราชินีแห่งขนมหวาน ก็เอ่ยปากบอกว่าจะช่วยเช้าวันต่อมาทัตสึกับมาสาก็มาตามที่นัดแนะ เพื่อหัดทำขนมหวานทั้งหมด ตกเย็นทัตสึก็กลับมาที่บ้าน มิกุก็เดินเข้ามาบอกว่าพรุ่งนี้เธอได้หยุดงาน เดี๋ยวเธอจะไปคาเฟ่ขนมหวานที่กำลังฮิตๆอยู่ และจะเอามาบอกว่าเป็นยังไงบ้าง พอมิกุไปถึงร้าน จากตอนแรกที่ตั้งใจจะมาล้วงความลับ แต่สุดท้ายดันหลงกลและเสียท่าให้กับร้านขนมหวานไปซะได้ตัดภาพมาที่ป้าฮิมาริที่กำลังนั่งดื่มกับลุงอยู่ จู่ๆก็ไปเจอลูกกับลุงเอที่ถ่ายกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเข้าทำให้ป้าฮิมาริเข้าใจผิดว่าลุงเอต้องแอบไปมีลูกที่ไหนแน่ๆ เช้าวันต่อมาทัตสึได้เวลาเปิดร้านขนมหวาน แต่ด้วยท่าทางที่เหมือนยากุซ่าทำให้พวกวัยรุ่นพากันกลัว ไอ้โทระมันผ่านมาเห็นพอดี ก็เลยอาสาเข้ามาช่วย แล้วมันทั้งคู่ก็ได้สร้างเมนูใหม่ๆขึ้นมา จนคนเริ่มสนใจที่อยากจะเข้ามาลองและพูดถึงกันมากขึ้น จนไปเข้าหูเจ้าของร้านคาเฟ่ขนมหวานเข้า เธอโมโหมากและเรียกพนักงานคนอื่นๆมาอบรม เพราะกลัวว่าจะโดนร้านของทัตสึแซงไปได้ วันต่อมาพวกทัตสึก็มาที่ร้านเพื่อเปิดร้าน แต่กลับพบว่าร้านถูกเอาขยะมาทิ้งไว้เต็มเลยทำให้ทุกคนโกรธมาก และคิดว่าเป็นฝีมือของแก๊งขนมหวานแน่ๆทัตสึที่มาคาเฟ่ขนมหวาน แต่กลับเจอกับมิกุที่มานั่งอยู่ก่อนแล้วทัตสึก็ได้ลองสั่งขนมหวานมากิน มันพบว่าขนมที่คาเฟ่นี้อร่อยมากๆจนต้องเอ่ยปากชมตัดภาพมาที่มาสะ มันก็ได้มาหาป้าฮิมาริ ป้าก็เล่าให้ฟังว่าลุงเอท่าทางแปลกๆ ตั้งแต่เห็นรูปเจ้าของร้านคาเฟ่ขนมหวาน แถมเมื่อวานฉันยังเจอรูปที่เขาถ่ายกับเด็กอีก สงสัยต้องเป็นลูกเขาแน่ๆเลย พูดจบลุงเอก็เดินเข้ามาพอดี ด้วยท่าทางที่เศร้าหงอย ป้าฮิมาริได้ยินแบบนั้นก็โมโหมาก และเดินเข้าไปบอกให้หยุดร้านเจ้าของร้านคาเฟ่สักที มีแค่คุณเท่านั้นที่ทำได้ ตัดกลับมาที่ทัตสึราชินีขนมหวานได้โทรมาหาทัตสึบอกว่าให้มาดวลกับเจ้าของคาเฟ่ว่าขนมใครจะอร่อยกว่ากันใครแพ้ต้องถอยไปการแข่งขันก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆสักพักลุงเอก็เดินเข้ามาและขอโทษเจ้าของร้านคาเฟ่มาสากับป้าฮิมาริเห็นแบบนั้นก็เดินเข้ามาขอโทษด้วยเจ้าของคาเฟ่ก็ถามว่าคุณเป็นใครป้าฮิมาริก็พูดว่าอ้าวเธอไม่ใช่รูปลับของลุงเอหรอกหรอลุงเอก็งงและพูดว่าลูกอะไรเธอจะบ้าหรอป้าฮิมาริก็เลยเอารูปให้ดูลุงเอก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาเคยไปเป็นตัวประกอบในหนังแล้วถ่ายรูปกับนักแสดงเด็กและที่ฉันขอโทษเจ้าของร้านคาเฟ่ก็เพราะว่าฉันเคยโดนชนกับเขาแล้วไอติมหกใส่ฉันไม่มีเงินก็เลยวิ่งหนีไปพนักงานร้านขนมก็พูดขึ้นว่าลุงที่เมาแล้วเดินไปเตะถังหน้าร้านของทัตสึนี่พอทุกคนได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจถึงเหตุการณ์ทั้งหมดทันทีกลับมาที่การแข่งขันทั้งคู่ก็เสมอกันเพราะไม่สามารถตัดสินได้ทัตสึเลยให้เจ้าของร้านคาเฟ่ลองชิมขนมที่เขาทำถ้าเขาทำไม่อร่อยเขาจะยอมแพ้พอเจ้าของร้านคาเฟ่กินเข้าไปเธอก็ตาลุกวาวทัตสึมันก็พูดว่าคุณเคยใช่ไหมรสชาตินี้ขนมที่ฉันกินไปอ่ะรสชาติมันเหมือนของราชินีขนมหวานเขาเป็นแม่ของเธอสินะจริงๆแล้วเธอแค่อยากให้แม่ได้ลองชิมขนมของเธอใช่ไหมล่ะตัดภาพมาที่สมาคมแม่บ้านก็ได้มีการลงคะแนนกันว่าจะให้ทัตสึเข้าสมาคมได้เพราะก่อนหน้านี้คนที่จะเข้าได้ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นทุกคนก็ต่างโหวตให้ทัตสึเข้าสมาคมแม่บ้านอย่างเป็นทางการวันต่อมาทัตสึก็มาซื้อรถกับมาสะโดยมีเงินมาแค่ 3,000 เพื่อที่จะไปตั้งแคมป์กันแต่พอกำลังทดลองขับจู่ๆมันก็คิดภาพจินตนาการว่าจะมีคนมาทำร้ายมันรอบๆรถตลอดเวลาจนสุดท้ายก็ตัดสินใจไม่ซื้อทันใดนั้นจู่ๆก็มีเสียงมือถือเข้ามามันก็รีบไปที่โรงพยาบาลพอมาถึงคุณครูก็เล่าว่าฮิมาวริไปทำร้ายเพื่อนเช้าวันต่อมาทัตสึก็รีบไปที่สถานีตำรวจตำรวจก็แจ้งว่าฮิมาวริโดดเรียนพอกลับมาถึงบ้านมิกุก็บ่นว่าทำไมถึงโดดเรียนและเธอก็หันไปบ่นทัตสึต่อว่าทำไมถึงช่วยปิดบังเรื่องที่ลูกไปทะเลาะกับเพื่อนมาฮิมาวริก็ไม่สนใจและเดินหนีไปวันต่อมามิกุก็โทรให้มาสะช่วยมาคุยกับฮิมาวริว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่มาสะก็มาหาฮิมาวริที่สวนสาธารณะและถามว่ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าฮิมาวริก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาไปผลักเพื่อนเพราะมันมาว่าว่าพ่อเป็นยากุซ่าน่ากลัวมาสะก็บอกว่าลูกพี่ไม่ใช่คนแบบนั้นนะเขาให้ความสำคัญกับครอบครัวมากๆจากนั้นมิกุก็โผล่ออกมาและพูดว่ากลุ้มใจเรื่องนี้เองหรอฮิมาวริก็หันไปหามาสะเหมือนว่ารู้ว่าโดนล่อซื้อแน่ๆมิกุก็บอกกับฮิมาวริว่าถ้าไม่เชื่อว่าทัตสึรักลูกแล้วก็รอดูได้เลยแม่จะทำให้เห็นเองมิกุก็ได้วางแผนกับมาสะเพื่อให้ทัตสึตามหาฮิมาวริทัตสึมันก็โกรธมากรีบไปตามหาฮิมาวริมันก็ไปถามจากสมาคมแม่บ้านว่าเห็นใครที่พาฮิมาวริไปไหมพวกแม่บ้านก็บอกลักษณะว่าดูเพี้ยนๆผอมๆหัวทองๆซึ่งมันก็ตรงกับไอโทระนั่นเองพอไปถึงทัตสึมันก็หวดกับโทระโทระมันก็บอกว่ามันไม่ได้พาฮิมาวริไป จากนั้นทั้งคู่ก็ไปตามหาฮิมาวริต่อ หาไปได้สักพัก โทรามันก็แยกตัวไปที่สำนักงานยากุซ่าคู่อริของทัตสึ มันเข้าไปถามว่าได้เอาลูกของทัตสึไปหรือเปล่า พวกยากุซ่ามันก็บอกว่าไม่ได้พาไป ตัดภาพมาที่มิกุ เธอรู้ว่าทัตสึก็กำลังจะไปถล่มพวกคู่อริเพราะคิดว่าพวกนั้นอาจจะพาฮิมาวริไปแน่ๆ มิกุเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบโทรไปหาทัตสึบอกว่าเจอตัวฮิมาวริแล้ว เธอโทรนัดให้ทัตสึมาหาที่สวนสาธารณะ แต่พอทัตสึมาถึงมิกุหันมาอีกทีรถก็โดนขโมยไปพร้อมกับฮิมาวริแล้วทำให้ทั้ง3คนตกใจกันมาก เพราะนี่ไม่ใช่แผนการที่เตรียมไว้จู่ๆมาสามันก็พูดออกมาว่านี่ไม่ใช่แผนใช่ไหมครับ ตอนแรกผมแค่จะหลอกลูกพี่เฉยๆ แต่อันนี้มันเกิดขึ้นจริงๆ ทัตสึมันก็โมโหมากหวดมาสาไปหนึ่งที ก่อนจะรีบปั่นจักรยานตามฮิมาวริไป ตอนนี้ทั้งตำรวจสมาคมแม่บ้านก็ต่างพากันช่วยตามหาฮิมาวริ ปั่นไปได้สักพักโทรศัพท์ก็ดังขึ้น และบอกให้ทัตสึไปหาที่เขาแห่งหนึ่ง ถ้าอยากเจอฮิมาวริ ทัตสึมันก็รีบปั่นไปทันที พอมาถึงก็เจอกับฮิมาวริที่นั่งอยู่คนเดียว มันก็รีบวิ่งเข้าไปหา แต่ฮิมาวริก็ส่ายหน้า มันเลยคิดว่าศัตรูอาจจะกำลังเล็งมันอยู่ก็ได้ จากนั้นทัตสึมันก็เลยถอดเสื้อคลุมออก และพูดออกมาว่าอยากจะเอาไปต้มเอาไปแกงก็ออกมาเซ่เพื่อลูกสาวแล้วชีวิตของข้าแกจะเอาไปทำอะไรก็เชิญ พอพูดจบลุงกับป้าก็เดินออกมา บอกว่าพวกเขาเป็นคนพาตัวฮิมาวริมาเอง ทั้งหมดนี้เป็นแผนของฮิมาวริเพราะเธออยากจะรู้ความรู้สึกจริงๆของทัตสึ ทัตสึได้ยินแบบนั้นก็เดินเข้าไปหวดฮิมาวริหนึ่งที ก่อนจะนึกเข้ามากอด พร้อมกับบอกว่าเธอเป็นลูกสาวคนสำคัญของฉันนะจากนั้นมันก็บอกให้ฮิมาวริหวดมันคืน ทัตสึมันก็ขอโทษที่ทำให้เหงา อาจเป็นเพราะฉันเองที่ยังหมามาที่รักไปครึ่งหนึ่ง ฮิมาวริก็เลยเหนียวเต็มแรง ป้ากับลุงก็รู้สึกมีความสุขไปด้วย แต่แล้วลุงก็ทำบัตรอะไรสักอย่างตกลงไปที่พื้น ป้าเห็นแบบนั้นก็โมโหมาก เบิร์ดกระโหลกลุงจนหัวไหม้สลบไปเลย ในระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่ มาสามก็เดินเข้ามาขอโทษทัตสึ ทัตสึมันก็เลยจับมาสามมัดไว้กับต้นไม้ มาสามมันก็ร้องขอให้ช่วย แต่ก็ไม่มีใครช่วยมันเลย เช้าวันต่อมา ก่อนที่ฮิมาวริกำลังจะไปโรงเรียน เธอก็ได้บอกว่าเธอลืมของเอาไว้ หลังจากที่ฮิมาวริไปเรียนแล้ว ทัตสึก็ได้เจอกับจดหมายฉบับหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะ พอเปิดดูก็เป็นจดหมายจากฮิมาวริที่เขียนเอาไว้ว่าขอบคุณที่มาเป็นป้าป๊าของหนู ทัตสึเห็นแบบนั้นมันก็ดีใจมาก ตัดมาที่มาสะ มันก็ได้มาชวนยูคาริไปงานวันคริสต์มาสด้วยกัน แต่เธอก็ปฏิเสธ เพราะว่ามีนัดกับเพื่อนเอาไว้แล้ว มาสะมันก็บอกว่าจะรอ นานแค่ไหนก็จะรอ ปีหน้าหรือปีถัดไปก็ได้ เธอก็เลยบอกว่างั้นปีหน้าไปด้วยกันนะ มาสะมันก็ดีใจมาก ตกเย็นหลังจากที่ทัตสึไปซื้อของเข้าบ้าน มันก็รู้สึกแปลกๆ วัดอุณหภูมิดูปรากฏว่ามีไข้ มันรีบทำน้ำผึ้งมะนาวกินให้ชุ่มคอ และต่อสู้กับพวกไวรัส พอได้สติตื่นมา มิกุก็เอาน้ำสมุนไพรที่ทำเองมาให้กิน พอกินเข้าไป สักพักทัตสึมันก็เกิดอาการปั่นป่วนท้อง เหมือนว่าข้าศึกกำลังจะบุก สุดท้ายทัตสึมันก็ต้องไปหาหมอ หมอก็บอกว่าจะฉีดยาให้มัน มันก็ไม่ยอมฉีด ยังไงก็ไม่ยอมฉีด หมอก็เลยตะโกนใส่มันว่าตูจะสวนทวารมึง ทัตสึได้ยินแบบนั้น มันก็ขึ้นไปเตรียมท่าพร้อม หมอก็บอกว่าให้นอนหงายก็พอมั้ง หลังจากที่ออกมาประธานแม่บ้านที่มาหาหมอเหมือนกัน ก็ได้ยินหมอที่ทัตสึเข้าไปหา หมอบอกว่าอีกแค่3 เดือน ต้องบอกเขาว่าไม่ได้แล้วสินะ ป้าได้ยินแบบนั้นก็รีบเอาเรื่องนี้ไปบอกกับมิกุทันที ว่าชีวิตของทัตสึจะอยู่ได้แค่อีก3 เดือน ซึ่งทัตสึเองก็ยังไม่รู้เรื่องนี้ มิกุก็งงมาก เพราะเห็นว่าทัตสึก็ยังปกติดีอยู่ป้าก็เลยโทรไปบอกกับทุกคนให้รู้เรื่องนี้ วันต่อมาทุกคนก็มาคุยกันถึงเรื่องที่ทัตสึอยากจะทำอะไรก่อนจะไป มิกุก็เลยพาทัตสึมาตั้งแคมป์ วันนี้เธออาสาขอย่างบาร์บีคิวให้ จนไม่เกียมกินไม่ได้แบบที่เห็น ส่วนเจ้าของร้านคาเฟ่ก็ได้ให้ทัตสึเป็นเจ้าของร้านวันหนึ่ง ยูคาริก็ได้ขอถ่ายรูปทัตสึเก็บเอาไว้ ดูเหมือนว่าเธอจะแอบชอบทัตสึเข้า เธอได้ตั้งหน้าจอเป็นรูปของทัตสึจากนั้นพวกทัตสึก็ได้มาที่ออนเซ็น ทุกคนก็มาเล่นปิงปองกัน มาสามันก็ตีไปโดนเหม่งของป้าฮิมาริ เธอเลยใช้ไม้ตายสุดโหดใส่มาสาจนมาสามันน็อกไปเลย วันต่อมาทัตสึกับมาซาก็ได้แต่งตัวเป็นซานตาคลอสไปงานโรงเรียนวันคริสต์มาส ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เขาอยากจะทำมากที่สุด ทัตสึมันก็ได้เล่นกับเด็กๆทุกคนอย่างมีความสุข ระหว่างเดินกลับบ้าน ทัตสึก็ได้ชวนมาซาไปกินข้าวที่บ้านด้วยกัน มาซามันก็ร้องไห้ออกมา บอกว่าผมเกรงใจ อยากให้ลูกพี่ได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวที่สำคัญ ทัตสึมันก็บอกว่าแกเองก็เป็นครอบครัวเหมือนกัน จู่ๆโทรามันก็เดินเอาเค้กมาให้ทัตสึเพื่อเป็นของขวัญวันคริสต์มาสก่อนที่ทัตสึจะจากไปพอกลับมาถึงบ้าน ฮิมาวาริก็ได้ให้ของขวัญกับทัตสึ ทัตสึมันก็ชอบและดีใจมาก พวกเขาก็ได้กินเลี้ยงสังสรรค์กันอย่างมีความสุข ตกดึก มิกุก็มานั่งคิดถึงวันเก่าๆ ทัตสึก็ได้เข้ามาคุยด้วย และเอาขนมมาให้มิกุ ทัตสึก็ได้บอกว่าก่อนหน้านี้ที่ไปโรงพยาบาลมา ว่าจะเอาขนมไปให้หมอที่ช่วยดูแลเขาอยู่ แต่หมอก็รับไว้ไม่ได้ ทัตสึมันก็เลยแอบเอาวางไว้ พอหมอเห็นข้างกล่อง ขนมมันก็เขียนไว้ว่าอยู่ได้อีกแค่3 เดือน ซึ่งประธานแม่บ้านก็ได้ยินเข้าพอดี เลยทำให้เข้าใจผิด และผลตรวจของทัตสึก็ปกติดี มิกุได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกโล่งใจมาก ฮิมาวาริมาได้ยินพอดี เธอก็วิ่งเข้ามากอดทัตสึด้วยความดีใจ แล้วหนังก็ได้ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตอนจบนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันเรื่องหน้า บ๊ายบาย